สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีนะครับผลงานการวาดเส้นด้วยปากกา เป็นงานลูฟี่นะครับ วาดลูฟี่ในรูปแบบของการ์ตูน เป็นการ์ตูนที่ขาวดำ ขั้นตอนนะครับก็เป็นการลงเส้นรายละเอียดรอบนอกของตัวการ์ตูน ก็จะมีตัวละครหลายๆตัวในรูปแบบการ์ตูน ขั้นตอนนี้ก็ลงเส้นเติมเส้นเพื่อให้เส้นจากรอยดินสอมีความเข้มขึ้นมากกว่าเดิม ค่อยๆเก็บไปทีละนิด ใส่ฟัน ใส่รูปร่างเค้าโครงใบหน้าให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาเก็บที่ต้นคอใส่แสงเงา โดยการใช้เส้นของปากกา เพื่อให้รูปนั้นมีน้ำหนักที่เข้มขึ้น และก็มีความชัดขึ้นจากรอยดินสอนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะปล่อยให้เส้นนะครับไปเรื่อยๆในการทำงาน จากนั้นก็มาเก็บที่มือนะครับ เก็บมือให้เรียบร้อย ใส่รายละเอียดต่างๆที่คอ ใส่เส้นแสงเงา เพื่อให้ภาพนั้นมีมิติ มีความสวยงามมากขึ้น เก็บไปเรื่อยๆครับ ใส่รอยต่างๆ เพื่อให้ดูมิติที่สวยงาม ใส่รายละเอียดของเสื้อตัวละครที่อยู่ข้างหน้า เก็บผมเล็กน้อย ใส่เค้าโครง รูปหมวกข้างหลัง ก็จะมีเส้นเป็นตัวนำ เพื่อแยกเส้นข้างหน้าและข้างหลังให้ออกจากกันนะครับ จากนั้นไปเก็บตัวข้างหลัง ซึ่งเป็นลูฟี่อีกตัวหนึ่ง เป็นท่ายืนที่กำลังยืนตรงนะครับ ใช้มือวันทยาฮัตเหมือนตำรวจหรือทหาร ค่อยๆเก็บไป ดวงตาของลูฟี่จะมีตากลมสีดำอยู่ตรงกลาง ค่อยๆเก็บหมวกใส่รายละเอียดดีเทลต่างๆ เติมเส้นผม ใส่ผมให้เข้มขึ้น แล้วก็ลงมาเก็บเงาที่คอนิดๆหน่อยๆ ดูตรงไหนที่ไม่เรียบร้อย เราก็จะค่อยๆบรรจงเก็บความละเอียดของงานนะครับ จากนั้นข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นตัวการ์ตูนอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับ แต่ว่ามีแบบให้ดูก็เลยลอกๆตามแบบไป ใส่ผม เค้าโครงมีผ้าคลุมนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าคลุม ใส่ผมเส้นผมต้องมีสีดำ เพราะว่างานตัวนี้เป็นงานขาวดำไม่ใช่งานสี ก็จะประมาณนี้ครับ ใส่เงา เติมเงาให้ สวยงาม เก็บรายละเอียดต่างๆของรูป ใส่เส้นให้มีมิติแสงเงาต่างๆ เพื่อให้งานออกมาดูดีแวว จากนั้นนะครับ หันขึ้นไปดูตัวข้างบน ไม่รู้เขากำลังทำท่าอะไร ตัวนี้มีพลาสเตอร์ติดและก็มี ผ้าพันหัวนะครับ ไม่รู้ไปโดนอะไรมา จากนั้นก็เก็บเส้นผมครับ ใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้เป็นผ้าผูกหัวหรือว่า ผ้าพันก๊อตผ้าพันหัว <laughs> ค่อยๆเก็บครับตัวข้างบน ใส่ดวงตาให้ดูมี ลักษณะที่เป็นตัวการ์ตูนที่กำลังถูกเหมือนถูกต่อยมาครับ เก็บหมวก ใส่เส้นต่างๆ เพื่อให้ภาพนั้น สมบูรณ์แบบ ข้ามมาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เหมือน โดนอะไรมาสักอย่างครับ น้ำลายยืดเย้ยนะครับ จากนั้นเก็บนะครับ สายตาเหมือนระเหยลอยชาย เก็บหมวกปั๊บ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 ใส่เส้นแสงเงานิดๆหน่อยๆนะครับ เก็บเส้นผมเพื่อให้มี สีดำ เพราะว่าภาพนี้เป็นภาพขาวดำ ใส่เสื้อผ้า ลอยแขนเสื้อ งานนี้ใช้เวลาอย่างรวดเร็วครับในการทำงาน ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บเก็บรองเท้าเก็บกางเกงไม่ใช่นะครับไม่ใช่เก็บรองเท้าเก็บกางเกง ใส่เข้าไป นี่มีซิกแพคด้วยใส่ซิกแพคให้มัน จากนั้นก็เก็บเสื้อ เสื้อมีสีดำ มีดาวประกายนิดหน่อยนะครับเหมือนเบอร์ ตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยเราก็ค่อยๆเติมแสงเงาหรือว่าเติมความเข้มเข้าไป ตรงเสื้อปกติเสื้อของลูฟี่จะเป็นสีแดงงานนี้เป็นสีดำก็คือขาวดำก็เลยต้องใส่ สีดำ เว้นไว้แป๊บนึงมาเก็บตรงที่ เส้นผมเพื่อให้มีมิติที่ดำ ประมาณนี้นะครับเก็บตรงไหนที่ไม่เรียบร้อย เป็นการวาดการ์ตูนที่ ใช้เวลา นิดนึงเพราะว่า น้อยครั้งครับที่จะได้วาดการ์ตูน เก็บเส้นผมนะครับใส่สีดำ ให้ เต็ม ไม่ปล่อยให้มีช่องอากาศนะครับภาพแบบนี้เพราะว่าถ้ามีช่องอากาศแล้วมันจะดูเหมือนแบบงานไม่ละเอียด เราก็ค่อยๆเก็บไป เขียนสนุกเขียนมันครับงานแบบนี้การ์ตูน ค่อยๆทำนะครับ บรรจงนิดๆหน่อยๆ ตรงไหนที่ มีช่องว่างแสงไฟ สว่างนิดๆหน่อยๆ เราก็จะเก็บรายละเอียดให้หมด เติมให้ดำครับ สีดำทั้งนั้น เติมอย่างเดียวไม่สนใจอะไร จากนั้นเราไปเก็บเสื้ออีกหนึ่งตัว เพราะว่าเสื้อตัวนี้ยังเก็บไม่เสร็จ ค่อยๆเก็บบรรจง ถูๆไถๆไปครับ ตัวนี้ก็เสร็จ เก็บหมวกใส่ผม เติมแต่งนิดๆหน่อยๆ เหลือผมอีกตัวหนึ่ง เก็บผมให้เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ ตัวนี้เหมือนจะป่วยครับ ดูหน้าแล้ว สองตัวข้างๆกันนี่เหมือนจะป่วย ใส่เข้าไป เป็นการวาดการ์ตูนที่ เร็วนะครับ งานนี้ เพราะรายละเอียดมีนิดหน่อยครับ เป็นเส้นขาวดำ จากนั้นเสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างครับ เก็บรายละเอียดต่างๆ ใช้ปากกาเส้นเล็กครับ เราจะมาเก็บรายละเอียดข้างหน้า โดยการเก็บเสื้อของตัวละครที่อยู่ข้างหน้า เราก็จะลงเส้นเล็กๆไปก่อน ลงไปเรื่อยๆครับ ให้เต็ม ใช้เวลานิดนึง เป็นการวาดที่ ใช้ความอดทนมาก เพราะว่า กว่าจะได้แต่ละตัว ใช้เวลาอยู่ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆงานนี้ กว่าจะมา ตัดต่ออะไรต่างๆนะครับ ตัดต่อก็ไม่มากครับ นิดๆหน่อยๆ ใส่ข้างหลังดีเทลต่างๆ มีหยุดพักบ้างครับ เหนื่อย เก็บรายละเอียดเข้าไป กว่าจะเสร็จงานนี้ เก็บมือปากกาหมดไปหนึ่งด้าม ยาวไปสู้เขาครับ ยาวไปยาวไป ใกล้ถึงความสำเร็จแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วพักก่อนไปต่อ จริงๆแล้วงานนี้ทำแล้วสนุกดีครับเพราะว่า มันเพลินดีเพลินในการใช้เส้น ตรงไหนที่ไม่ละเอียดเราก็เก็บครับเสื้อข้างหลังนี่เก็บไว้ก่อน จากนั้นเราค่อยจะเอา ปากกาตัวใหญ่หัวใหญ่นะครับนี่ปิดเปิดตัวใหญ่ปุ๊บเก็บรายละเอียดเลยครับตอนนี้ ตรงไหนที่ไม่ละเอียดเราก็ซ้ำเติมครับซ้ำให้มันละเอียด ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับอีก 20% ยาวไปยาวไป เป็นงานสาธิตนะครับรูปนี้ เสร็จฝั่งนั้นแล้วก็มาฝั่งนี้เก็บเสื้อให้เรียบร้อย ตรงไหนที่เป็นแสงสีขาวเราก็เว้นไว้นิดนึง ไปเก็บตัวข้างหลังครับ เมื่อเก็บตัวข้างหลังแล้วก็น่าจะเป็นอันที่จะเสร็จสิ้นนะครับ รูปมันก็จะออกมาประมาณนี้ ตรงไหนที่ไม่ละเอียดเราก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ งานก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่ติดตามนะครับ และก็ฝากติดตามและก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ขอบคุณครับ